สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ว้าววัน Channel ตอนนี้เราจะอยู่กับการรีวิว ไข่เซอร์ไพรส์ แบบใหม่นะคะ เออ เก่าแล้วแหละ <laughs> โอเค จะมี Inside Out นี่ก็คือตัวเออ
เอา
ทั้งหมดนะคะ ในตัวละครทั้งหมด แล้วก็ มิกกี้เมาส์
ของตากล้อง
ใช่ ตรงนี้ก็นี่ค่ะ จะเป็นตัวละครทั้งหมด โอเค เรามาเริ่มแกะ Inside Out กันเลย แกะเลยนะคะ แกะไม่ได้เลย อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้วค่ะ
กล่องเขาพังหมด
อู้ Inside Out แกะกัน กระเด็นไปนู่นเลย มาแล้ว อุ้ย ขอไปเตรียมจานก่อนนะคะ
เดี๋ยวระหว่างที่ไปเตรียมจานเราจะเอาไข่ โอ้
มาแล้ว ออกมาครบสามฟองเลย
ตอนนี้จะเป็นนี่ ฟอง
หน้าตาเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละพี่ว้า อุ้ย อุ้ย ความโศกเศร้า
เห็นไหมไม่เหมือนกัน
อันนี้
ความโกรธ
เรามาเริ่มแกะจากฟองแรกเลย อุ้ย ได้ยินเสียงไหม อาจจะไม่ได้ยินนะคะ เสียงการ์ตูนอาจจะดังหน่อย อุ้ย มันเป็นไข่ช็อกโกแลตกินได้ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย โอเค เรามาแกะกันเลย ว้าว ชิมกันเลย ชิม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  อุ้ยเลย มันช็อกโกแลตเบลเยียมเลย มาแกะของเล่นกันก่อนเลย อืม มองไม่เห็นด้วยนะเนี่ย โอเค แกะกันเลยแล้วมันแกะยังไง บีบใช่ป่ะ บีบ บีบ
ป๊อก
ป๊อกเฮ้ย อะไร เดี๋ยว อันนี้ก็ จะเป็น ของแผนภาพของ Inside Out นะคะ อันนี้ อุ๊ย เราได้ตัวอะไรอ่ะ เป็นช้างใช่ไหม ไหนดูหน่อย ช้าง
ขอดูหน้าตามันก่อน ขอดูหน้าตามันก่อน
มันไม่มีอยู่ในเนี้ย สงสัยคงไม่ใช่ Inside Out
มา มา มาจากเรื่อง Inside Out แต่ว่า
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตัวนี้ ตัวนี้ แต่ว่าเขาเปลี่ยนสีค่ะ เห็นชัดเนาะ ได้แล้ว
ต่อไปแกะอีกตัวเลย
ปรีน ต่อไปแกะความโศกเศร้า โอ้ฉันโศกเศร้ามากเลยฉันจะต้องโดนแกะ แหมเดี๋ยวเศษขยะมันก็ปลิวหรอกเอ้ยเศษขยะยัดใส่ถุง
ยัดใส่กอง
เออกล่องติดคำว่าถุงอย่าเพิ่งแกะ
โอ้น่าแกะจริงๆ
น่ากินต่างหากล่ะโอเคเรามาแกะกันเลย
แกะกองดีๆหน่อย
อยากได้ความโศกเศร้านะคะเป็นตัวโปรดเลย โอเคบีบ ปั๊บ วิ อุ้ยความสงสัย เห็นไหม โอ้บ้างความสงสัย
โอ้
ตัวสูงมากนี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้เลย นี่ เสื้อสีม่วง
อะไรภาพเบลอ
กล้องไม่ชัดกล้องไม่ชัด
ก็มองไม่ชัด
ไม่เป็นไรค่ะมองไม่ชัดไม่เป็นไรเนาะ มีแล้วแน่แน่แน่ วางไว้ตรงนี้สิ อันสุดท้ายค่ะความโกรธแค้น แกะกันเลยรู้ป่าวว่าไข่ฟองที่เหลือนี่เราจะเอาไปทำเป็นช็อกโกแลตต้มกิน เหรอช็อกโกแลตต้มกินได้ด้วยเหรอมันเป็นแกงไหมไม่อุ้ยแกะใส่ตรงนี้ทำไม โอ้เอ็นไซเออ ขอแกะให้เสร็จก่อนนะคะ แกะกันเลยอะชุอะชุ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 ชูบูมาแล้ว ได้แล้ว ปั๊บ บีบสิ แตกยากเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว อุ้ย ยางลบมันเป็นยางลบ ยางลบตัวนี้นะคะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ นี่ตัวนี้เลยยางลบ เป็นอะไรอะอารมณ์ความหยิ่งเนาะ แกะ มาแล้วเอาไปใช้ที่โรงเรียนสวย ต่อไปค่ะมิกกี้เมาส์
เก็บขยะ
เก็บขยะก่อน
ไอ้พวกมินิเมาส์ของตะ
พวกนี้เอาไปทิ้งไหม เก็บ
ไม่ไม่เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
นี่ ของดิสนีย์ของตากล้องนั่นเองมาแกะเลยเดี๋ยวตากล้องแกะเอง
จับกล่องให้ แกะได้เปล่าแกะให้ไหม
มีอยู่มือเดียว
แกะให้ไหม
เฮ้ยแกะดีๆเดี๋ยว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 กล่องได้ขาด
เดี๋ยวพี่ว่าจะเอากล่องไปทำอะไรล่ะ
ไม่ไม่เอาไม่อยากได้กล่องขาดไม่เอาเดี๋ยวขอเวลาแกะ
มาแล้วให้แต่กล้องหยิบไข่
โอ
มิกกี้เมา
้มิกกี้เมาส์หนึ่งใบอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ส์ มิกกี้เมาส์หมดเลย
เป็นมิกกี้เมาส์ หมดเลย
แกะอันนี้กันก่อน
มาเดี๋ยวแกะเอง นี่เด้อ
แกะให้เสร็จก่อนนะคะ
ออกมาแล้วตื้อตื้อตื้อ
อย่าพูดเบา
อะไข่ลาว
ไข่แตกไข่แตก
มันลาว
รสชาติเดียวกันใช่ปะ
รสชาติเดียวกันแต่ว่ามันลาวอ่ะเออ
รสชาติเดียวกัน
ช้ำใจ
โอ้ ไข่ที่เหลือฉันขอไปกินนะ
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกูฟี่
เออเท่มากสวัสดีครับผมกูฟี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูโบชัวร์กัน
โบชัว
นี่กูฟี่
เอาเลยตัวนี้กูฟี่ มาดูฟองต่อไปกันเถอะ อ่ะ
แกะด้านไหนเนี่ย
เราจะรีบแกะนะคะพอดีว่าหิว มากินกันก่อนเลยเนาะ
ได้แล้ว
อร่อย
อ้าวเราจะเปิดไข่กัน
บีบบีบ
บีบโอ้ดีเตอร์อะ
อืม มาแล้วมาแล้ว แต่ละกล่องจะมีสามฟองเหมือนกันนะ อืม กูฟี่
สักตัว
ฝาแฝด หือนายเป็นกูฟี่เหรอฉันก็เป็นกูฟี่นะ
อ้าวพร้อม
ระวังไข่ร้าวนะ
มันน่าจะร้าวแล้วแหละมั้งเนี่ยเนี่ยร้าว
ไข่ร้าวไม่ใช่ว่าตอนที่ไปซื้อพี่ว้าเขย่าอ่ะ
น่าจะ
โบชัว
อย่างน้อยมันก็เปิดให้แล้วนะเปิดให้แล้ว
คงไม่ได้กูฟี่นะ อืมกูฟี่เป็นญาติสูง กับความสงสัย ญาติสูงเหมือนกัน
มา อุ้ย
ฮะ อะไรอ่ะ ตัวลายใช่ปะชื่ออะไรนะจำไม่ได้
พีค
พีคเออ
พีช พีคพีคโอ้ยเรียกไม่ถูก เออน่าเสียดายที่กูฟี่สองตัวไม่เป็นไร
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเปิดไข่ชิ
บ๊ายบาย
อืมค่ะ
มากินไข่กันก่อนเลย
ชิมไข่เลยชิมไข่เลยอร่อยไหม ยังไม่ได้กินเลยสิ